ถ้าพูดถึงทุเรียน ใครก็กรี๊ดแต่กรี๊ดอยู่สองแบบนะ 1. คือกรี๊ดเพราะของอร่อยที่ฉันชอบมาแล้ว 2. กรี๊ดเพราะมันเหม็นจะอ้วกอยู่ห่างได้ยิ่งดี มาแล้วค่ะ กับช่อง3สอเสือกสงสัย EP นี้อยู่กับโจลินคนสวยเช่นเคย ว่าด้วยเรื่องของทุเรียน ของอร่อยทำไมมีกลิ่นเหม็น ทุกคนต้องเคยสงสัยว่าทำไมทุเรียนรสชาติอร่อย แต่ดันมีกลิ่นเหม็น ไปหาคำตอบกันค่ะ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีสารประกอบกลุ่ม sulfur compound อยู่เพียบ สารพวกนี้ล่ะ ตัวดีเลย ทั้งอีทิลเมอร์แคปแทน ไดเอทิลไดซัลไฟด์และไฮโดรเจนซัลไฟด์ชื่อแบบฟังดูแล้วเหมือนชื่อวิชาเคมีตอนมปลายที่เราสอบไม่เคยผ่าน สารเหล่านี้แหละที่ทำให้ทุเรียนส่งกลิ่นเหมือนแก๊สไข่เน่า แต่ในขณะเดียวกัน สารพวกนี้ยังเป็นตัวช่วยเสริมรสชาติให้ หวาน มัน ละมุน ละลายในปาก นักวิทยาศาสตร์เคยวิจัยไว้ว่า สมองคนเรามีวิธีประมวลกลิ่นกับรสชาติแยกกัน บางกลิ่นถึงจะเหม็น แต่ถ้าปากสัมผัสแล้ว ว้าว สมองจะยอมให้อภัยกลิ่นนั้น และนี่ยังไม่จบ ทุเรียนยังมีกรดอะมิโนทริปโตแฟน ซึ่งช่วยให้สมองหลั่งสารเซโรโทนิน คือกินแล้ว happy ถึงจะปวดจมูก แต่หัวใจสุขก็พอ ไม่แปลกใจเลยทำไมทุเรียนจึงกลายเป็นราชาผลไม้ที่คนส่วนใหญ่รอคอยช่วงฤดูกาลเพื่อได้ลิ้มลองรสชาติความอร่อย คนส่วนน้อยที่ไม่ชอบก็มีข้อดีนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยค่ะ มาค่ะ มากด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้โจลินคนสวยหาเงินไปซื้อทุเรียนหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า อยากให้โจลินเสือกเรื่องอะไร คอมเมนต์มานะคะ ไปละค่ะ บาย